ลิซ่าและลิษามโนบาล ถือเป็นคนไทยที่เลิศที่สุดในทศวรรษนี้นะครับ เพราะถ้าพูดถึงในวงการบันเทิงโลกแล้ว เธอทำมาแทบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการร้อง การเล่น การเต้น การโชว์ รวมถึงเป็นเซเลบตัวท็อปที่ทุกแบรนด์ดังระดับโลกอยากร่วมงานด้วย ส่วนแพลตฟอร์มโลกออนไลน์ก็คงไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะสาวน้อยลิซ่าคนนี้ก็ฟาดมาแล้วทุกแพลตฟอร์ม โดยเฉพาะ Instagram ที่ล่าสุดเธอมีผู้ติดตามทะลุ เก้าสิบเก้า ล้านคนเป็นที่เรียบร้อยครับ พิสูจน์แล้วว่าเธอมีคนรักจากทั่วทุกมุมโลกจริงๆ และแน่นอนว่ายอดติดตามสุดปังขนาดนี้ก็คงมาพร้อมกับเม็ดเงินมากมายมหาศาล ที่น้องลิซ่าจะได้รับจากการโพสต์ Instagram เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น และข้อมูลจาก Hopper เปิดเผยว่าลิซ่าจะได้รับเงินราวๆ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ ยี่สิบจุดสี่ห้า ล้านบาทต่อการโพสต์หนึ่งครั้ง ข้อมูลเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ ซึ่งปัจจุบันน่าจะขยับขึ้นตามชื่อเสียงของเธอที่เพิ่มมากขึ้น และยอดการติดตามของลิซ่านั้นก็สูงที่สุดทั้งในวงการบันเทิงเกาหลี และในวงการบันเทิงประเทศไทยด้วยครับ ด้วยวัยเพียง ยี่สิบหก ปีของลิซ่า ถือได้ว่าเธอมีคนติดตามที่เติบโตเร็วที่สุดคนหนึ่งของโลก และใช้ระยะเวลาน้อยที่สุดที่มีคนติดตามถึง เก้าสิบ ล้านคน ด้วยเวลาเพียง สี่ ปี แปด เดือนเท่านั้น และแน่นอนครับ ในตอนนี้พวกเราทุกคนก็ลุ้นให้ลิซ่ามีคนติดตามใน Instagram ครบ หนึ่งร้อย ล้านคน ภายในเร็ววันครับ